สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่ภูครับ วัดอินทรวิหารนะครับ ครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นเจ็ดชั้นแขนกลมหูติ่งแขนกลมนะครับ ครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ชมรับฟังด้วยนะครับ ครับ พระ พระเจ็ดชั้นหูติ่งแขนกลมนะครับ ท่านมีโซนเนื้อด้วยกันสองโซนนะครับ โซนสีเหลืองกับโซนสีขาวนะครับ ขาวนวลครับ แล้วก็เหลืองครับ เหลืองอ่อนๆครับ นี่องค์นี้เป็นโซนเหลืองครับ ชมครับ เจ็ดชั้นหูติ่งแขนกลมนี่ครับ เจ็ดชั้นนี่ครับเขาเรียกตรงนี้ครับ ชั้นที่เจ็ดชั้นนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับ ดูแลชมครับ ข้อควรสังเกตต่างๆท่านต้องดูให้ดีๆนะครับ หูจะป่าบ่านะครับ หูจะป่าบ่าครับ เส้นหน้าอกจะเป็นร่องฟันนะครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับจากแล้วด้านนี้เขาจะลึกกว่าด้านนี้นะครับ บริเวณฝั่งนี้เขาจะกว้างกว่าฝั่งนี้ครับ นี่ครับฝั่งนี้กว้างกว่าครับ ครับ ขวามือท่านซ้ายมือเรานี่ครับ ซ้ายมือเรา ขวามือเราซ้ายมือท่านครับ ครับจะแตกต่างกันเล็กน้อยครับ แล้วข้อสมควรสังเกตที่สำคัญนะครับ พระอันนี้รุ่นนี้เขาจะเป็นเนื้อรวมเหลืองครับ ท่านต้องดูให้ดีๆนะครับ พระหลวงปู่ภูเจ็ดชั้นหูติ่ง หรือทุกรุ่นนะครับ ของหลวงปู่ภูนี่ครับ จะต้องมีคราบเหนอะนะครับ คราบเหนอะนี่ครับ เห็นไหมครับ คราบยุบย่นครับ การยุบย่นเหมือนหนังช้างนะครับ เขาเรียกคราบเหนอะครับ คนโบราณอย่างผมนะครับ คนรุ่นแปดสิบเกิดขึ้นแล้วครับ ครับ เขาเรียกคราบเหนอะครับ ดูให้ดีนะครับ หูจะป่าบานะครับ ครับ เขาเรียกเจ็ดชั้นแขนกลมหูติ่งครับ นี่ครับเขาเรียกหูติ่งครับ ครับ เกศจะติดซุ้มนะครับ ติดซุ้มนะครับ จดสวยๆงามๆนะครับ หน้าตาจะกลมดิกเลยครับ ท่านดูครับใบหน้าต่างๆครับ ของท่านจะกลมนะครับ แล้วข้อควรสังเกตที่สำคัญนี่ครับ ฐานของท่านนี่แปดชั้นถึงเจ็ดชั้นหูติ่งนี่ครับ ชั้นที่หกนี่ครับ ชั้นที่ห้าที่ห้านี่ครับ ครับ ชั้นที่ห้านี่ครับ จะเล็กกว่าทุกชั้นนะครับ ดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ เขาจะเรียวเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วด้าน ขวามือเราซ้ายมือท่านนี่ครับ เขาจะ ซุ้มฐานเขาจะ ทู่กว่าด้านฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ ซ้ายมือเรานี่ครับ ขวามือท่านครับนี่ครับท่านนี้เขาจะแหลมครับดูครับ แล้วข้อควรสังเกตนะครับท่านชั้นที่ ที่ห้านี่ครับ เขาจะเล็กนะครับเล็กเรียวครับ ครับเล็กเล็กกว่าทุกชั้นนะครับ แล้วปากตรงนี้นะครับฐานที่เจ็ดนี้ที่แปดนี่ครับ ที่เจ็ดนี่ครับจะเป็นปากตะขาบนะครับ ครับปากเหมือนหางแสงแซวหรือปากตะขาบก็ได้ครับแต่คนโบราณรุ่นผมก็เรียกว่าปากตะขาบนะครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจครับพิมพ์ทรงต้องดูให้ออกนะครับ พุทธศาสนาต้องดูให้ครบถ้วนนะครับ พระรุ่นนี้มันมีพระฝีมือเยอะนะครับ ครับ ผมเห็นแล้วครับ มีใบประกาศด้วยครับแต่เป็นพระฝีมือครับ แต่ผมพูดอะไรไม่ได้ครับผมได้แต่พูดความจริงเท่านั้นครับ ที่คนพูดที่เขาชมคลิปผมถึงจะได้ยินครับ ครับติดตามคลิปผมครับนี่ครับเขาเรียกปากตะขาบหรือหรือหางแสงแซวก็ได้นะครับ นี่ครับปากตะขาบครับ แล้วชั้นที่ห้านี่ครับเขาจะเรียวครับ เล็กที่สุดเล็กเล็กกว่าเพื่อนนะครับเจ็ดชั้นทั้งหมดเนี่ยเขาจะใหญ่หมดนะครับ หกชั้นใหญ่ในชั้นที่ห้าเนี่ยเขาจะเรียวเล็กครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจครับ ปากตะขาบนี่อะไรไงครับดูครับดูและชมครับ องค์พระเขาจะต้องมีคราบเหนอะนะครับ ความแห้งของมวลสารต้องมีนะครับ มีสองส่วนเนื้อด้วยกันครับ สีขาวนวลครับ กับสีเหลืองครับเหลืองอ่อนๆครับเหลืองน้ำมันครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เส้นหน้าท้องนี่ครับต้องจดนี่นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆรากฟันครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นครับแต่ชั้นหูติ่งครับนี่ครับหูบาบาเขาเรียกหูติ่งครับ น่าจะต้องกลมดิกเลยนะครับ ดูให้ครบถ้วนนะครับ ผ้านี่มันมีผ้าฝีมืออยู่นะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมถ่ายทำให้ท่านดูครับนี่ครับเห็นไหมครับฐานะที่ห้าครับ ครับ ครับ ครับเขาจะเล็กกว่าเพื่อนครับ ถ้าเท่ากันเป๊ะหมดเลยท่านคิดได้เลยนะครับ ครับคิดได้เลยครับ พระถอดพิมพ์หรือไม่หรืออย่างไร ครับนี่เห็นไหมครับปากตะขาบครับ หรือหางแสงแสวก็ได้นะครับเรียกได้สองแบบครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับดูครับคราบเหนื่อยนี่สำคัญนะครับ ความเหนื่อยนี่ครับ ครับ ไม่ทำไม่ได้ครับความเหนื่อยนะครับ ของเลียนแบบก็จะกระด้างกระด้างนะครับ ครับสักๆกระด้างกระด้างครับ ครับความแห้งก็ไม่ได้ครับอายุก็ไม่ได้ครับ ดูครับความคมชัดลึกต่างๆนะครับ ความพลิ้วขององค์พระนี่ครับ มันไม่พลิ้วอย่างนี้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับเขาเรียกหูติ่งแขนกลมครับเจ็ดชั้นหูติ่งแขนกลมครับ ครับมีสองโซนเนื้อครับ ครับจะโซนเนื้อสองโซนหรือสามโซนก็ไม่เป็นไรครับต้องมีคราบเหนอะอย่างนี้นะครับต้องดูให้แม่นนะครับ คราบเหนอะครับ อย่าไปฟังเขาเราจำเขามานะครับ เพราะสตอรี่ต่างๆของคนวงการนี้มันไม่ธรรมดานะครับ ครับ บางคนเกิดไม่ทันครับอวดตัวเป็นเซียนใหญ่นะครับ พูดพูดคุยนู่นคุยนี่ครับ โกหกมดเท็จครับแต่ผมไม่ทำเช่นนั้นนะครับ ผมจะไม่โกหกมดเท็จโดยเด็ดขาดครับ ครับผมจะเอาแต่ความจริงมาพูดเท่านั้นครับ ท่านที่ชม เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่ได้ไปด่าว่าใครนะครับใครจะทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ครับ ครับฟังและชมครับ ครับ คิดว่าสิ่งที่มันไม่ดีผมก็จะไม่ทำเด็ดขาดครับ ชมครับนี่ครับเขาเรียกว่า ปากตะขาบครับครับฐานนะครับมีความสำคัญนะครับซุ้มท่านก็ต้องดูเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ ซุ้มนี่ครับ ต้องดูด้วยนะครับพุทธลักษณะครับ ต้องสมดุลกันครับ พระหลวงปู่ภูนี่เป็นพระ ร้อยปีเศษนะครับ เห็นไหมครับคราบเหนอะครับเห็นไหมครับ ผมถ่ายชัดๆให้ดูนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับอยากชมองค์จริงมาชมนะครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับชั้นสองครับ ร้านบารมีอาจาโรครับ ฟังครับชมครับ นี่ครับฐานที่ห้านี่ครับ ท่านดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ครับมันจะเรียวเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ครับฝั่งนี้เขาจะแหลมคมกว่าครับฝั่งนี้จะทู่กว่าครับ ดูอย่างดีๆครับปากตะขาบนี่ครับ ต้องเห็นชัดๆนะครับ มันมีสองส่วนเนื้อครับ ครับคราบเหลืองไม่มีท่านวางเลยครับ กระด้างกระด้างครับ เขือเขือกระด้างกระด้างนั่นเป็นพระซ่อนเร้นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับคราบนวลครับความแห้งขององค์พระนะครับ เป็นเนื้อ เนื้อขาวอมเหลืองครับเป็นเนื้อเหลืองครับ อมครับอมเหลืองครับ มีสองส่วนเนื้อด้วยกันครับเห็นไหมครับ คราบเนื้อเก่าก็ยังมีผสมอยู่นะครับ ดูและชมไปด้วยกันครับ พระจะเป็นพระวัดพับหรือพระบางขุนพรหมหรือไม่หรือที่พระที่แตกหัก ท่านมาตามระบทใส่ครับผสมไปในเนื้อครับ เพื่อให้พุทธคุณเข้มขลังยิ่งยิ่งครับ เพราะยิ่งหลายอย่างหลายเนื้อมันมียิ่งหลายอาจารย์ก็ยิ่งเข้มขลังครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่คือครับเจ็ดชั้นหูติ่งแขนกลมครับข้างหลังก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ดูให้ดีๆนะครับความยุดย่นย่อต่างๆนี่ครับ ความเหนอะนี่สำคัญนะครับรอยเหนอะครับ เห็นไหมครับ เนียบเนียนนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่ครับ ครับเห็นไหมครับรอยยุบย่นย่อครับ ธรรมชาติต้องให้ด้วยนะครับ พระเนื้อผงครับ ครับหลวงปู่ภูวัดอินทร์ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ พิจารณาอย่างให้ละเอียดด้วยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะลักษณะอย่างนี้นะดูข้างหลังก็รู้แล้วครับว่าน่าจะแท้ครับ ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ แต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับ ครับเห็นไหมครับ ความยุดย่นย่อความลอยเหนือความแห้งความนวลนะครับ พระหลวงปู่ภูท่านจะนวลขาวนวลนะเหลืองนวลนะครับ ดูอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับมาชมด้านข้างกันครับ นี่ครับด้านข้างครับ ก็เหมือนพระสมเด็จทั่วไปแหละครับ ครับ จะตัดด้วยตอกหรือมีดนั้นก็แล้วแต่ละครับ ครับดูและชมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับรอยยุบย่นย่อต่างๆท่านต้องดูเป็นองค์ประกอบนะครับ ถ้าเป็นกระด้างกระด้างอย่างนี้นะอย่างข้างบนนี้นะครับ มันไม่ใช่นะครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับ เขามี เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ของท่านที่จะทำครับ การทำเอกลักษณ์โบราณครับ ชมได้ชมอย่างเข้าใจครับ พระนี่หลาย ร้อยกว่าปีนะครับร้อยปีเศษครับ อย่างน้อยก็สองช่วงอายุคนแล้วครับ เกือบสองช่วงอายุคนครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูไปด้วยกันนะครับ และพิจารณาครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันใช่หรือไม่ ครับ ดูให้ดีๆนะครับชัดๆนะครับ เขาจะมีเนื้อเก่าผสมนะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างของโซนเนื้อท่านก็จะ ผมเข้าใจว่าทุกท่านก็คงจะเข้าใจได้ด้วยเช่นเดียวกับผมนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับมาดูด้านหน้าต่อครับ นี่ครับ เจ็ดชั้นหูติ่งแขนกลมครับ นี่ครับหูติ่งครับ หน้ากลมดิกเลยครับ กลมดิกเลยนะครับ ดูครับ เส้นสายรายละเอียดต้องคมชัดลึกอย่างนี้เท่านั้นนะครับ รอยเหนอะต่างๆนี่ท่านลองดูนะครับ รอยเหนอะนี่มีความสำคัญมากนะครับ พระหลวงปู่ภูทุกรุ่นนะครับ ถ้าไม่เห็นรอยเหนอะชัดๆอย่างนี้นะ ท่านคิดได้เลยว่าครับ เป็นพระโรงงานหรือไม่ ครับ นี่ครับชั้นที่ห้าครับ ดูครับปากตะขาบนี่ครับเขาเรียกปากตะขาบครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ อยากจะชมองค์จริงก็เชิญนะครับ อยากจะได้ก็มาแบ่งปันได้ครับ ผมไม่ได้เก็บมาหลาย องค์เดียวนะครับ ผมมีหลากหลายนะครับ ผมเป็นนักสะสมครับ ไม่ใช่สายตรงครับ เป็นนักสะสมรุ่นเก่าครับ ครับ อายุผมก็แปดสิบแล้วครับท่านเห็นไหมครับ รอยเหนอะครับ ดูครับ ผมจะถ่ายใกล้ๆกล้องให้ท่านดูครับ ให้ท่านเข้าใจด้วยครับ หลักการดูของพระแท้เป็นอย่างไร ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ดูครับ นี่ครับ ข้างล่างนี่ครับ ปากตะขาบนี่ครับ นี่ครับ ปากตะขาบครับ ดูนะครับ เอกลักษณ์นะครับ ครับ นี่ครับร่องตรงนี้ต้องมีนะครับ จดนะครับ สวยงามครับ เขาเรียกเจ็ดชั้นหูติ่งแขนกลมครับ ครับ มีสองโซนเนื้อนะครับ อย่าซื้อไปแล้วไปถามเขานะเช่าไปแล้วไปถาม มันก็อุปโลกพูดให้คุณเลี่ยงแหละครับ คุณจะเข้าใจผิดกันนะครับ ดูครับแต่อย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ใครมีอย่างนี้เอามาลงนะครับ รับประกันผมรับประกันให้เลยครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่เชื่อก็นำมาขายให้ผมนะครับ ครับที่ไม่แพงเกินไปนะครับ ครับ พระผมมีเยอะครับผมไม่สามารถจะเช่าแพงๆอย่างที่เขาลงกันใน YouTube ครับ สร้างพระเก๊ขึ้นมาแล้วก็บอกจำนวนเนื้อซื้อเท่านั้นเท่านี้ครับ พระที่อยู่ในมือเขาคนเดียวนะใครจะมีล่ะครับ ท่านต้องฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับทำตำหนิเอาไว้ครับต้องมีจุดนั้นเป็นของเขานะอยู่ในกลุ่มของเขาไม่กี่คนละครับ ท่านรู้นะครับ กระบวนการนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ฟังไปกว้างๆครับพิจารณาด้วยครับ พิจารณาอย่างมีสติครับผมให้ข้อควรสังเกตนะครับ ผมไม่ได้ไปด่าว่าใครนะครับ บุคคลใดทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นครับ ครับ พิจารณาด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดนะ มันทั้งหมดนะมันใช่หรือไม่ท่านพิจารณาด้วยสติและปัญญาของท่านเองครับ สวยไหมครับ ชัดไหมครับ ชัดไหมใช่ไหมครับสวยชัดใช่ กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ